ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง นะครับ ประกอบไปด้วยจังหวัดนครพนม มุกดาหาร แล้วก็สกลนครนะครับสำหรับข้อข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆของผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ทางเรามีการบันทึกไว้ให้แล้วนะครับไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ
เรียนท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานท่านผู้บริหาร ท่านพลังงานจังหวัดและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมนายการสุวรรณพันธ์ครับนักวิชาการพลังงานชำนาญการสำนักงานพลังงานจังหวัดมุกดาหารครับเป็นตัวแทนกลุ่ม สนุกนะครับที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ กลุ่ม สนุกก็คือกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองครับซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ติดแม่น้ำโขงนะครับทางประเทศลาวนะครับ สิ่งที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้ก็คือเป็นการจัดการของเสียก็คือเวสนะครับเพื่อที่จะจัดการตัวนี้ให้เป็น นำสู่พลังงานก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ waste to energy ครับตัวนี้สิ่งที่เราคาดหวังนะครับสิ่งที่เราที่จะจัดการสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำก็คือเพื่อที่จะจัดการของเสียที่เกิดจากฟาร์มปศุสัตว์นะครับในพื้นที่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นหลายส่วนหลายองค์กรที่ดำเนินการแต่ว่าของพลังงานจังหวัดก็มีส่วนที่จะนำส่วนนี้มาแก้ไขปัญหาเพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งประโยชน์สูงสุดของของเสียในพื้นที่นะครับ ของเสียที่จะนำไป จัดการแล้วนี่จะได้พลังงานนะครับขึ้นมาใช้นะครับ กลุ่มเป้าหมายนี่เราเล็งไปที่ฟาร์มปศุสัตว์ขนาดกลางเพราะว่าเล็งเห็นแล้วในพื้นที่ของเรานี่มีประมาณห้าร้อยกว่านะครับห้าร้อยห้าสิบสี่ ฟาร์มครับแต่ว่า สิ่งที่เราจะดำเนินการก็คือเราจะไม่ทำทั้งหมดแต่ว่าเราจะนำร่องก่อนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ แปดสิบ แห่งนะครับที่จะดำเนินการนะครับ โดยเป้าประสงค์ที่เราจะจัดการก็คือ แปดสิบ บ่อเนี่ย แปดสิบ แห่งเนี่ยนะครับก็เป็น ใช้เทคโนโลยีของ cover lagoon นะครับขนาดร้อยคิวนะครับในการจัดการตรงนี้ก็คือ ตามตัวชี้วัดที่เรามุ่งหวังที่จะให้เกิดนะครับก็คือเป้าประสงค์ที่วางไว้ก็คือ แปดสิบ แห่งเนี่ยตลอดสามปีนี้ปีแรกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับปีที่สอง สามสิบห้าและปีที่สามก็คือร้อยละสี่สิบห้าซึ่งตรงนี้ เพื่ออะไรเพื่อปีแรกนี่เราจะมีการศึกษากระบวนการต่างๆก่อนนะครับเพื่อให้มันเรียกว่าให้มัน รู้ถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีบางครั้งเนี่ย ที่เราทำผ่านผ่านมาเนี่ยอาจจะมี เรียกว่ามี case study อย่างฟาร์มเกิดการรั่วไหลหรือเกิดการระเบิดอย่างนี้ก็คือเราต้องสร้างความเข้าใจก่อนปีแรกถึงจะทำจำนวนน้อยก่อนนะครับถึงจะทำเยอะๆในปีที่ที่สองที่สามนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราคาดหวังนะครับที่ว่าจะได้ก็คือปริมาณพลังงานที่ใช้ที่ได้นะครับก็คือมันจะมีสองประเด็นที่จะได้นะครับก็คือเรื่องความร้อนนะครับแล้วก็รูปแบบพลังงานของไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นตัวเลขที่เราคำนวณคร่าวๆนะครับว่าสิ่งที่เราจะได้รับพลังงานที่ได้รับเมื่อเสร็จสิ้นโครงการก็คืออ่าสามปีเนี่ยถ้าเป็นความร้อนก็คือจุดเก้าแปด เค ที อี นะครับหรือไฟฟ้านี่ประมาณอ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เค ที อี นะครับตัวนี้ถ้าตีตีเป็นมูลค่าแล้วเนี่ยก็คืออย่างอย่างที่โชว์ในใช้สไลด์นะครับก็คือลดค่าใช้จ่ายความร้อนนี่ เก้าล้านนะครับเก้าล้านบาทต่อปีนะครับถ้าเป็นไฟฟ้านี่สี่สิบหกล้านบาทต่อปีนะครับตัวนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับอ่าส่วน ลำดับต่อไปครับ ส่วนอุปสรรคและกลยุทธ์เนี่ยตัวนี้ก็คือความคาดหวังของผู้ที่อยากมาลงทุนกับเราเนี่ย ก็คือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยอาจจะ ขาดความมั่นใจ ในประสบการณ์ต่างๆนะครับในความความหลังหรืออะไรที่เคยเกิดเกิดขึ้นมาแล้วก็อาจจะ ต้องเราต้องสร้างความมั่นใจในส่วนนี้นะครับแล้วก็ เงินลงทุนนะครับตัวนี้บางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่มีเงินลงทุนหรือบางครั้งนี่มีแต่ว่าไม่ต้องการลงทุนตัวนี้เราก็ต้องไปสร้างกลยุทธ์ในการที่จะทำโครงการนี้ให้สำเร็จนะครับ ส่วน ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวข้องก็คือจะมีทั้งสำนักงานพลังงานจังหวัดนะครับปศุสัตว์สสจอุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็อบทนะครับในท้องถิ่นของเรานะครับ เป้าหมายตัวนี้ก็คือสำคัญนะครับก็คือ เราจะทำเป้าหมายทั้งหมด เป็นสามปีนะครับก็ไล่ไล่ไปตั้งแต่ปีแรกนะครับก็ จะดำเนินดำเนินการสิบหกแห่งนะครับ ปีที่สอง ยี่สิบแปดแห่งแล้วก็ปีที่สาม สามสิบหกแห่งนะฮะตัวนี้ก็ รวมแล้วแปดสิบแห่งมูลค่าที่เราทำประมาณ งบประมาณที่จะใช้ประมาณสี่สิบแปดล้านบาทนะครับนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ที่เราคาดหวังว่าจะได้รับจาก เงินสนับสนุนก็คือ ในส่วนของที่เราจะออกค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็คือของ สัดส่วนห้าสิบ ห้าสิบนะครับห้าสิบ ห้าสิบก็คือหมายว่ารัฐจะออกห้าสิบแล้วก็เอกชนห้าสิบ ซึ่งส่วนห้าสิบของเอกชนนี้เราได้ประสานไปบางส่วนแล้วว่าเขามีความยินดีที่จะมาร่วมมือกับเราดังนั้นเป็นเป็นสิ่งที่คาดหวังว่า งบก้อนที่เหลือนี่คงได้รับความอนุเคราะห์จากทางทางรัฐ ทางกระทรวงนะครับตัวนี้นะครับก็จบการนำเสนอแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเรียนเชิญอาจารย์ประสงค์ครับ
ครับก็บริหารเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับห้านาทีครึ่งนะครับ โดยภาพรวมนะครับ move น้อยนะครับ ต้องต้อง move มากกว่านี้หน่อย แต่ว่าใช้ใช้มือดีครับเอ่อตัวตัว body language ดี แต่ทิ้งฝั่งนี้ขาดเลยนะครับ ยืนตั้งฉากขนานกับผนังห้องเลยนะ แล้วก็ติดคำว่าอ่า เยอะมากนะเยอะไป อันนี้ต้องพยายามไปลดลงนะครับ ถ้าต้องถ้าต้องไปนำเสนออะไรก็ตามเนี่ยคำว่าอ่าตัวนี้เยอะเกินไปนิดนึงนะครับ รูปที่ใช้ประกอบเนี่ยคือ ดีคือ presentation ไม่รกจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีการใช้รูปประกอบได้ดี แต่ว่ารูปที่เอามาใช้ไม่ค่อยดี คือดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะถ้าดูจากรูปเนี่ยดูไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจว่าคือรูปอะไรนะครับอาจจะต้องไปปรับเรื่องการใช้รูปที่ดูเข้าใจกว่านี้สื่อสารกว่านี้นะครับ
เรียนเชิญอาจารย์สุริยาอาจารย์ชัชวาลครับ
อ่า ชื่อทีมมันร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ waste to energy แต่ว่ามันไม่ได้พอเรานำเสนอมันไม่ได้เห็นภาพว่า มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไง นะครับ แล้วก็พอ ดำเนินการไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวพลังงานต่างๆ มันจะเอาไปใช้ยังไง
ครับขอบคุณครับสำหรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราคิดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ต่อจำนวนฟาร์มทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยหากเราจะทำโครงการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง ห้าร้อยสี่สิบห้า ฟาร์มเนี่ย กลัว โครงการจะ fail นะครับก็คือ จะขอนำร่องก่อนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโครงการทั้งหมดนะฮะของฟาร์มทั้งหมดก็คือคิด ตัวเลขกลมๆก็คือ แปดสิบ แห่งนะครับดังนั้นเราคิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ แห่งที่จะทำภายใน สาม ปีครับเพื่อที่จะ จัดจัดการของเสียนี้ให้ให้เสร็จสิ้นในในสามปีของ แปดสิบ แห่งครับผมส่วนใน การนำพลังงานไปใช้ก็คือตัวนี้เหมาะสำหรับการ ไปใช้ใน เรียกว่าพัดลมนะครับแล้วก็ให้ความร้อนนะครับทำนองนี้ครับ
ครับขอเชิญร้อยโยธินครับ
ครับผมผู้แทนปภนะครับผมในส่วนของ ตัวเลขนะครับผมที่คิดจากการเป้าหมายการผลิตไฟฟ้าที่ได้นะครับผม
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เค คิว เอ็ม อี ในระยะเวลาสามปีเนี่ยครับ ก็ตกปีปีหนึ่งก็อยู่ที่สี่พัน เค คิว เอ็ม อี เป็นตัวเลขที่สูงสูงมากนะครับผมตัวนี้ไม่ไม่ทราบคำนวณมาจากไหน ขอทราบ
ตัวนี้ทางทางกลุ่มเรา พยายามที่จะคิดตัวเลขนี้นานพอสมควรนะครับก็คือใช้สูตรใช้ตารางที่เป็นมาตรฐานของในการคิดคิดค่าค่าสูตรตัวนี้มานะครับถึงแม้ตัวเลขตัวนี้มาหากค่าผิดพลาดยังไงคงคงต้องปรับแก้ก็อันนี้ขอยอมรับครับ
ครับผมในการนะครับตัวเลขสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
ลดการปลดปล่อยตันคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตรงนี้นี่คือ หนึ่งหนึ่งหกสองเจ็ดคูณศูนย์จุดห้าบวก อ๋อคือ สิบเอ็ดจุดหกสองเจ็ดคูณ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ก็อยู่ที่ประมาณหก ห้าจุดแปด
ห้าจุดแปดแปด
ประมาณหกตันครับผม
สาม โอเคครับ
ซึ่งตัวเลขนี้มันก็จะไม่ต่อเนื่องเอ่อ ไม่สอดคล้องกับตัว เค พี วี ได้นะเราลองไว้ตัวเลขมา
ครับผม ครับ
ท่านผู้ตรวจมีอะไรไหมครับ เชิญท่านรองครับ
เออ คือผมว่า ผมจะไม่ให้กลุ่มไหนตกนะฮะแต่ผมว่ากลุ่มนี้ก็ไม่ผ่านนะ แต่ว่ามาจากเหตุผลที่หนึ่งก่อนบอกผมได้ไหมว่าเหตุใดต้อง Waste to Energy สำหรับสกลนครนครพนมมุกดาหาร
เพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นมีฟาร์มนะครับฟาร์มการปศุสัตว์เยอะ เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นฟาร์มที่เป็นขนาดกลางนะส่วนขนาดเล็กเราเราได้ทำแผนชุมชนไปแล้วเราเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นเราก็ทำเฉพาะฟาร์มขนาดกลางส่วนขนาดใหญ่มันมันไม่มีนะฮะเพราะว่าดูตามจำนวนสัตว์ปศุสัตว์แล้วเนี่ยมันจะไป มันเข้าข่ายของขนาดกลาง
โอเคคำตอบคือมีฟาร์มเยอะ
ครับมีฟาร์มเยอะ
มีความสำคัญยังไงการมีฟาร์มเยอะ
ถ้ามีฟาร์มเยอะก็คือของเสียที่ออกมาแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นพิษเขาเรียกว่ามันเป็นผลเสียต่อสิ่งสิ่งแวดล้อมและชุมชนนะชุมชนเขา เขาเขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องชุมชนนะฮะ อ่าเพราะว่าของเสียที่ปล่อยออกมาขาดการจัดการที่ดีเราก็นำเทคโนโลยีที่ที่ ที่เหมาะสมนะเทคโนโลยีพลังงานที่เหมาะสมไปไปใช้ตรงนี้นะฮะก็จะช่วยลดทั้ง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะนำเสนอจะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาชุมชนด้วย
อ่า ถูกต้องครับท่านครับ
ถ้างั้นก็ต้องเอามาเป็นสไลด์ที่หนึ่งเลย
ครับ
ว่าจังหวัดสามจังหวัดนี้มีปัญหาจากกลิ่นเหม็นเนื่องจากฟาร์มสมมุตินะอันนี้ผมฟังจากที่พูดก่อนนะ
ครับผม
เพื่อให้คนคล้อยตามก่อนว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องมาทำ เพราะฉะนั้นถ้าท่านหยิบยกเพราะตั้งใจอยากจะทำ Waste Energy ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าท่านโยงไม่ได้ว่ามันตอบโจทย์อะไรพื้นที่ แก้ไขปัญหาอะไร เขาคนในพื้นที่เขาใกล้ชิดอะไรกับเรื่องที่เราจะทำเนี่ย มันมันมันก็จะกลายเป็นอะไรที่อาจจะเซลล์ยากหน่อย นะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าเนี่ย ในสามจังหวัดนี้มันมีปัญหากลิ่นเหม็นโชยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วคิดว่าเรื่องที่เราจะไปทำจะช่วยตอบโจทย์ ก็จะได้ มีความชัดเจนในในเรื่องที่เราเล่านะครับ
ครับผม
ถัดมาอีกอันนึงคือกลุ่มไบโอแก๊สหลายๆกลุ่มเนี่ยไม่ค่อยได้บอกเลยว่าเอาแก๊สไปทำอะไร
ตัวหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือเป็นผลิตไฟฟ้า แต่ว่าข้อมูลที่จะเปรียบเทียบว่าลดการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้ต้องไปเก็บข้อมูลในในการใช้ก่อนแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็ได้พลังงานไปใช้แล้วก็คงเปรียบเทียบกันนะ ทั้งพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ความร้อนที่เราคิดมาตรงนี้ก็คือส่วนส่วนที่จะได้รับนะครับท่าน
เพราะฉะนั้น ความร้อนก็คือเอาไปแทน แอล พี จี หรือฟืนที่ใช้อยู่ในฟาร์มนั่นเหรอ
ถูกต้องครับท่านครับ
แล้วไฟฟ้าก็คือเอาไปแทนการใช้ภายในฟาร์ม
ถูกต้องครับท่านครับ
คือผมแนะนำว่าสมมุติว่าถ้าเรามีเราตั้งใจอยาก โชว์เรื่องนี้ว่าแก๊สที่ได้มาเอามาทำอะไรเนี่ยให้มันมีรูปสักรูปหนึ่งนะที่บ่งบอกว่า แก๊สเนี่ยเอาไปทดแทน แอล พี จี ที่ใช้อยู่ แล้วปริมาณการทดแทนจะทดแทนได้เท่าไหร่เก้าล้านบาทต่อปีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่ามันต้องให้เห็นภาพคนต้องให้คนเห็นภาพก่อนว่าแก๊สที่ได้แล้วจะเอาไปทำอะไร ถูกไหมครับ
ครับผม
นะครับ ผมถามนิดนึงเถอะเรื่อง ฟาร์มวัวเนี่ย มันมีฟาร์มวัวจำนวนสักกี่แห่งที่ว่ามี ยี่สิบเอ็ดถึงร้อยตัว แล้วเขามีกระบวนการเก็บมูลหรือขี้วัวยังไงตอนนี้ เอามาทำไบโอแก๊สได้
ตรงนี้ต้องยอมรับว่าทางโซน อีสานตรงนั้นเนี่ยจะมีฟาร์มที่ทำโคขุนนะฮะท่าน
โคขุน
โคขุนแล้วก็แต่ละตำบลแต่ละพื้นที่เขาจะทำโคขุนที่เป็นฟาร์มฟาร์มแล้วก็ส่งส่งขายเนื้อให้คนทำนะฮะทีนี้ฟาร์มตรงนั้นเนี่ยก็คือถ้าถ้าอยู่ในในโซนของชนแล้วเนี่ยจะมีปัญหานะครับเราก็สามารถทำตรงนี้ได้ทำทำแก๊สตรงนี้ได้ไบโอแก๊สตรงนี้ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ ทั้งฟาร์มสุกรนะครับฟาร์มสุกรของของเอกชนนะฮะเอกชนที่ไปลงทุนในพื้นที่ตรงนี้ก็เราได้ประสานขอข้อมูลได้ว่าสนใจที่จะร่วมโครงการนี้ไหม ก็เบื้องต้นเนี่ยก็คือทางเอกชนเนี่ยได้ได้ตอบรับนะจะจะจะให้ความร่วมมือนะ
มันจะต้อง ตอนตอน present ต้องบอกว่าไอ้ฟาร์มวัวมันในพื้นที่มันมีกี่แห่ง ฟาร์มไก่มีกี่แห่งฟาร์มหมูคือต้องให้เห็นภาพของดีกรีความสำคัญ
ตัวนั้นเป็นข้อมูลครับ
มันต้องให้เห็นอุณหภูมิความสำคัญว่าที่เราจะมาทำเนี่ย เพราะว่าถ้าสมมติเก็บได้ทุกเม็ดมันจะลดอย่างนั้นเท่านี้ Impact ได้อย่างนี้ นะถ้างั้นถ้างั้นมันจะเหมือนว่า เราทำเพราะว่าคิดว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าไม่ได้ตอบโจทย์
ครับ
สิ่งที่อยู่ในพื้นที่นะ จริงๆการน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ครับ
นะครับ โอเค
ขอบคุณมากครับท่านครับ